นะคะไปดูไต้หวันกันบ้างคุณผู้ชมคะตอนนี้ไต้หวันต้องบอกว่าโดนทุกทาง
ครับ
โดนทุกทางเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยส่งเครื่องบินรบนะคะลุกล้ำเข้าไปในเขตปกป้องภัยทางอากาศของไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะดูภาพกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะกระทรวงกลาโหมของไต้หวันนะคะเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องบินรบของจีนจำนวนหกลำค่ะหกลำนะคะแล้วก็มีเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐอีกหนึ่งลำ ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตามรายงานบอกว่าสถานการณ์เนี่ยทวีความตรึงเครียดมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะหลังจากที่ไต้หวันเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าจีนเนี่ยส่งเครื่องบินรบแล้วก็ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยเข้าไปในเขต เอ ดี ไอ แซด ก็คือเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยนะคะ ปฏิบัติการของจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างที่บอกก็คือเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับที่สหรัฐเนี่ยส่งเครื่องบินสอดแนมเข้ามาด้วยซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยไต้หวันไม่เคยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสหรัฐเลยนะ
ใช่ครับคือ
ว่าเขาส่งอะไรแบบนี้เข้ามา
คือจีนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ปกติมาก
จีนเนี่ยจะส่งเครื่องบินเนี่ยนะครับเข้าไปใกล้ๆกับหมู่เกาะปราตัสนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กับทางด้านหมู่เกาะใต้เกาะไต้หวันนี่แหละแล้วก็ไต้หวันเป็นผู้ครอบครองหมู่เกาะปราตัสอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจีนเข้าไปหลายรอบมากส่งเครื่องบินรบส่งเครื่องบินบรรทุกระเบิดไปส่งเครื่องบินสอดแนมเข้าไปไต้หวันก็จะออกมาโวยวายทุกครั้งหรือบางครั้งเนี่ยมีการส่งเครื่องบินรบเนี่ยขึ้นประกบนะฮะแต่ว่าไม่มีครั้งไหนเลยที่ไต้หวันจะออกมาบอกว่าสหรัฐนั้นส่งเครื่องบินล้ำเข้าไปในพื้นที่ของตนเองก็คงจะมีก็คงจะมีแต่คราวนี้เนี่ยครับหลายคนก็แปลกใจครับว่าทำไมอยู่ๆนั้นกระทรวงกลาโหมไต้หวันออกมายอมรับว่านอกจากเครื่องบินจีนเจ็ดลำที่รุกล้ำเข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ จริงๆ อืม
ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่ เจ สิบ เนี่ยสองลำเครื่องบินขับไล่ เจ สิบเอ็ด สี่ลำเครื่องบินสอดแนม วาย แปด อีกหนึ่งลำและยังมีเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐอีกหนึ่งลำรุกล้ำเข้าไปในเขตแดนดังกล่าว
แต่ไม่บอกรุ่นนะ
แต่ไม่บอกรุ่นแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยครับที่ผ่านมานั้นไต้หวันจะนำเอาแผนที่เส้นทางการบินของเครื่องบินต่างๆของจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าบินเข้าไปในพื้นที่อย่างไรเส้นทางการบินเป็นอย่างไรออกมาแสดงแต่ว่าพอกับของสหรัฐเนี่ยนะครับไม่มีการแสดง
รุ่นยังไม่บอกเลยอ่ะ
ไม่มีการแสดงนะฮะรุ่นก็ยังไม่บอกแต่บอกว่ามีการรุกล้ำดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่
อืม
น่ากังวลสำหรับในส่วนของไต้หวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยไส้อิงเหวินซึ่งเป็นผู้นำของไต้หวันนั้นก็บอกออกมาตลอดนะครับว่าไต้หวันนั้นเป็นประเทศอิสระไม่ได้ขึ้นกับจีนแต่ว่าทางการของจีนนั้นบอกมาโดยตลอดเช่นเดียวกันว่าไต้หวันนั้นเป็นมณฑลกบฏนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของจีนและก่อนหน้านี้จีนเพิ่งใช้ภาษาที่ดุเดือดแข็งกร้าวกับไต้หวันว่าเมื่อไรก็ตามที่ไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับประกาศเอกราช
ค่ะ
หมายถึงสงคราม